ยังไม่ปล่อยผ่านง่ายๆค่ะสำหรับนายชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์ที่เดินหน้าเปิดเผยข้อมูลเกี่ยวกับรถไฟฟ้าสายสีส้มนะคะกล่าวหานายศักดิ์สยามชิดชอบวันนี้นายชูวิทย์ก็นำหลักฐานส่วนหนึ่งนะคะที่กล่าวหานายศักดิ์สยามไปยื่นให้ปปช.เป็นข้อกล่าวหาเกี่ยวกับการซุกหุ้นบุรีเจริญคอนสตรักชั่นบริษัทรับเหมาก่อสร้างแล้วก็นำไปรับงานภายในกระทรวงคมนาคมมูลค่าหลักพันล้านบาทค่ะ ก่อนจะยื่นหนังสือก็มีกิจกรรมเผากระดาษเงินกระดาษทองค่ะซึ่งนายชูวิทย์ กมลวิศิษฏ์บอกว่านี่เป็นสัญลักษณ์หมายถึงการให้เงินกับข้าราชการที่ทุจริตต้องการเงินจากนั้นก็ยื่นเอกสารร้องเรียนกับนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคลเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ให้ตรวจสอบนายศักดิ์สยามชิดชอบกรณีต้องสงสัยมีหุ้นในบริษัทรับเหมาก่อสร้างเอกชนแห่งหนึ่งโดยให้นอมินีเป็นคนถือครองหุ้นแทนจากนั้นก็เข้าประมูลในการประกวดราคาโครงการก่อสร้างของกระทรวงคมนาคมในหลักพันล้านบาทค่ะ
นายศักดิ์สยามตั้งนอมินีบุรีเจริญ และเอาบริษัทที่ตัวเองตั้งนอมินีเข้ามารับงานตัวเองเป็นเจ้ากระทรวง และประมูลงาน หัวประมูลถ้าประมูลงานด้วยนะและก็ยังหัวประมูลด้วย คือผิดม.157 และก็ยัง ผมก็ไม่เข้าใจ คือนายศักดิ์สยามเป็นผู้รับเหมาเก่านายอนุทินเป็นรับเหมาเก่าแต่มารับผิดชอบกระทรวงคมนาคมหลายครั้งหลายครา เป็นการขัดแย้งกันซึ่งผลประโยชน์อย่างชัดเจน
นายชูวิทย์ยังร้องเรียนให้ตรวจสอบกรรมการปปช.นะครับนายสุชาติตระกูลเกษมสุขใช้อำนาจแทรกแซงสั่งการช่วยเหลือผู้กระทำผิดในการเป็นคณะอนุกรรมการไต่สวนคดี GT 200 และ Alpha 6 หรือไม่ ในกรณีที่ไม่มีการชี้มูลความผิดนายกฤษดาบุญราชอดีตรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ในการจัดซื้อจัดจ้างและการตรวจรับพัสดุครับ
และยังมีนายวินโรจน์ทรัพย์ส่งสุขเลขาสปก.ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปล่อยปละให้บริษัทช.การช่างใช้ที่ดินสปก.ในตำบล หนองย่างเสืออำเภอมวกเหล็กจังหวัดสระบุรีกว่า700ไร่และตรวจสอบนายนิรุตมณีพันธ์ผู้ว่าราชการขออภัยค่ะผู้ว่าการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยกรณีละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ปล่อยปละละเลยให้ชาวบ้านและข้าราชการปลูกที่พักอาศัยในพื้นที่เขากระโดงจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ